สวัสดีครับพ่อรีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มี เลขเพื่อนบ้านฟังเล่าวด้วยพ่อรีมื้อนี้นะครับ
ครับนี่ละมองคิดฮอดหลาย
พ่อรีงวดก่อนพ่อรีก็ให้เขาอยู่เนาะ
ฟังเล่าเนี่ย
เขาเขาหาเอาผลงานว่างวดก่อนไว้เบิ่งนะพ่อ
ครับครับ ผลงานของอันที่ผ่านมาครับ
วันที่เท่าไหร่แล้วพ่อ
วันที่เก้าครับ
อืมนะครับที่เก้า
ของวันที่เก้าเลยครับเนี่ย
อืม
ที่พยายามเฮ็ดให้มันดีขึ้นดีขึ้นสู่มือพัฒนาสู่มือครับ
ครับผมคือเก้าห้าเนาะ
ครับ
นะครับ พ่อรีให้ว่าสามสองห้านะครับ แปดเก้าหกเลขพิเศษมาศูนย์หนึ่งนะครับ ออกเก้าหานะงวดก่อนนะครับ มันก็แล้วแต่พี่น้องตัดเอาเนาะนะครับทั้งมาเลือกกันในตัวเองไก่ตัดเข้าๆให้เบิ่งนะครับ ส่วนเฮามักตัวใดเฮาก็เรียกในชุดหกตัวพอลี่จับได้เลยเนาะ
ครับ
จับดีมีสิทธิ์ได้ฮอดสี่ตัวหาตัวนะครับ
ช่วงนี้คิดว่าผู้ลางคนนี่ยามมันเบิ้ลนี่มันมันเสียโอกาสอันยามเลขเบิ้ลมา
อืม อืม
ก็เลยสิหาเลขเบิ้ลแบบว่า เบิ้ลเบิ้ลนั่นมาแรงกว่าหมู่มาติดไว้ให้
อืม
สำหรับผู้คิดว่าอยากเล่นเลขเบิ้ล
มักเลเวลเนาะครับเนาะ
ครับ แต่ว่าพอญรีมักแต่ซ้ำเซ้าเท่านั้นที่
อืม
บ่มักเบิ้ลแนวนั้น
อ่ะเอาตัวเลขของ มื้อนี้มาเบิ่งนะพ่อ
มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดเนาะนะครับ
ครับมื้อนี้วันที่สิบเอ็ดเลยฝากเลขเบิ้ลไว้นำ
อืม
หาผู้เพิ่นมักเบิ้ลนะเอ๊ะถ้าเกิดมันเบิ้ลเลขตัวใดมันสิมาแรงนี่
ครับผม
มันมีเลขสองคู่เท่านั้นสิมาแรงคือมีกับสี่สี่กับห้าห้า
อืม ครับ
มาไล่ใส่กันแล้วห้าห้ามาแรงกว่าก็เลยเอาห้าห้ามาใส่ครับ
ครับเลขหกตัวแล้วก็มีศูนย์แปดศูนย์หกห้าสี่เจ็ดนะพอดีเนาะ
ครับครับ
เลยพี่น้องจับคู่ได้ก็ได้ลองเบิ่งนะครับ สำหรับผู้มักจับคู่เนาะ ตัวแดงนี่คือเป็นตัวเน้นนะเนาะ
ครับครับ
อืมพอลี่จะมักตาไล่ตั้งอะไรนอนเนาะ
ครับ
ให้แม่นพอลี่ตัด
แต่ส่วนมากสิมักไล่ตั้งหลายกว่า
ให้แม่นสำหรับพอลี่ตัดแปดห้าหกเจ็ด แปดหกห้าเจ็ดประมาณนี้แหละพอลี่ตัดแล้วสิว่ามักแดงแต่ว่าน้ำเงินกับบ่รวมดูหลายเที่ยแล้วเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ น้ำเงินก็มารวมหลายเที่ยแล้ว
แต่บ่น่าทิมเหมือนกันนะครับ
ครับครับ
ผู้ใดมองภาพบอกก็ มาเลยก็ไม่ถือไก่ตัดให้เขาล่ะนะครับ ตัดให้คร่าวๆให้เบิ่งแล้วก็สิมีตัว เฮาก็สิถามว่าพอลี่มักตัวเด่นตัวใดเฮาก็สิวงให้เนาะ พอลี่
ครับครับ
ให้พอลี่มักเด่นฟังตัวใดแล้วพ่อ
มักห้าสี่กับห้าหกครับ
หาสี่กับหาหกเนาะ
ครับครับ
อืมมาเลยแถมตัวนึงมาเลยมักแปดเจ็ดได้เหมือนเนี่ย อืม
ที่
ฝากนำตัวนึงกัน
แต่ว่ามันเออมันก็มีอยู่ในนี้
อืม เอาไปตัวเฮาโชว์พี่น้องเบิ่งกันตัวนะครับ เออหลายตัวเนี่ยก็เรียกเอาเด้อพี่น้องนะครับ อืมมันมีตรง ใดตรงกันในใจพี่น้องก็เรียกเอานะครับ บางที่เฮาขายหลายตัวแน่เพราะว่า มันชุดหกตัวเนาะตัดได้ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรื่องใดสิลองหาวิธีมันหน่อยลงนะครับเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อันนี้กำลังช่วงช่วงกำลังเฮ็ดกำลังทำอยู่นะครับก็สนิโดนมาได้ก็เลยยังยังหาตัวล็อกลงล็อกหน่อยๆสุดทันใดเนาะอืมมันก็มาซ่อมมาหลายเทียมก็โยงหน้าโยงหลังอยู่สลับไปสลับมาอยู่
ครับครับ
มันมานิ่งไหมพอลี่
มันบ่ทันนิ่ง แต่ว่ามันก็มีอยู่ในนี่ล่ะ
อืม ครับผมนะครับพอลี่ไหมาตัวเพิ่นมักเนี่ย
ก็พยายามเฮ็ดให้มันนิ่งให้ครับ
ตัวพอลี่มักเนี่ยหกห้าห้าหกเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
กับสี่ห้านะครับผมเลยมักแปดเจ็ดด้วยนะครับฝากไว้นำแปดเจ็ดหมอรวยมักนะครับตามนี้แหละผู้ใดมักในทางพอลี่แคปหน้าจอไว้นะครับจะได้บ่ได้พลาดโอกาสดีๆของแนวทางตามเล่านะครับในวันที่สิบเอ็ดเมษายนหกแปดนะแม่ตุ้ยเนาะ
แม่น
เออแม่ตุ้ยบ่มีตัวมักบ่ฝันบ่ฝันได้ไปแต่ได้กินเละ
ช่วงนี้บ่ค่อยฝันนอนดึก
เด้ <laughs> พอลี่ว่าพานอนเด้
ไอ้
เออเพิ่นก็งมเฮ็ดเลขของเพิ่นนั่นล่ะ
โอ
เพิ่น้ก็เปิดโคมส่องหา
ผู้มักผู้มักเลขเบิ้ลนี่สิหาเลขเบิ้ลไว้ให้ทุกงวดว่า
อืม
งวดนี้เบิ้ลตัวใดแน่มาแรงแต่สิเอาตัวแรงที่สุดขึ้นมาไว้ให้งวดนี้มันมันเบิ้ลแรงก็มีอยู่ห้าห้าสี่สี่
อืมอืม ห้าห้าสี่สี่แล้วเนาะ
แต่ว่าห้าห้ามาแรงกว่าก็เลยเอาห้าห้ามา
อืมเอาลองเบิ่งพี่น้องเลขเป็นบ้านมันก็มักตำเล่าเนี่ยแหละแนวมันหาซื้อง่ายนะครับมันบ่หลายตัวขึ้นแนวอื่นเนาะ
ครับ
อันน้อยก็ยังมีหลายตัวอยู่นะครับเอาพอลี่ลองเอาโชว์คู่กันนะครับอันกับอันฮานอยเฮาถ้าเขามันอยากเขาต้องกันดีเด้คู่นี้
อืมแม่นแม่นครับ
อืม
ไอ้มันมักจะกันไปนำกันอยู่ สังเกตเอาว่ามันมีตัวใดตรงกันครับ
อืมอืมนี่ไปตัวให้นั่นก็ย้ำมากสิก็ได้
ส่วนมากมัน คันตรงกันแล้วมันมันอยากแม่นอยู่
อ่า แล้วก็ยับเอ่อขันยากเออเอาตามนี้นะครับคู่กันเราเบิ่งเดี๋ยวมันซ้ำกันอยู่ในใจก็ลองจับคู่ใส่เบิ่งเด้อนะครับหาเทียชุดร่วมน้อยกับชุดลาวเราก็ไปต้องกันดีๆเด้อ
ครับ
นะครับก็ลองเบิ่งแต่ว่า
ส่วนมากมันสิตรงกันนี่แหล้วมันไป
แต่ว่าซ้ำกันมีเจ็ดแปดนะตามลองเลยเบิ่ง
มันมีหกแปดเห็นบ่
อืม
เด้
เออแปดหกก็มี
มันมีหกแปด
หก
เออศูนย์แปดก็ยังมีเนาะในใจ
ห้าหก
อืมอืมนะครับ
มันมีหกแปดที่ซ้ำคือคือกัน
นี่แหละเลขซ้ำถ้าเขาก็อยากเขาดีอยู่นะครับฝากไว้
แปดศูนย์แปด
อืมสำหรับในทางของพอลี่เนาะชุกชมมันมันครับเอาช่วยทีหนึ่งเป็นตัวเอาก่อนจะลงนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับก็ไม่ได้พลาดโอกาสดีๆของพอลี่เด้อนะครับในวันนี้หรือมักจะได้กันเรียกเอาพี่น้องในวงไห้เนี่ยหรือพี่น้องจับคุยเองก็ได้นะครับตามชุดหกลักเล่านี่แหละเลขเบิ้ลเราฝากมาหาหาเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ชุกชมมันมันนำแนวทางตามเล่าพอลี่เย็นนี้เด้อนะครับวันที่สิบเอ็ดเมษายนหกแปดชุกชมมันมันทุกคนขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปันแนวทางดีพี่น้องเอฟซีครับเอาโชคโชคกันมันครับสวัสดีครับ
ครับครับ